สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจลูกหนังวาไรตี้ทุกท่านครับสวัสดีคมผู้ก้าวล้วนมาแล้วครับ มากับการ จัดทีมน่าเชียร์สำหรับยูโร 2024 ในคืนวันเสาร์วันนี้ครับ 22 มิถุนายนนะครับ ก็เป็นคืนที่มีหลายคู่นะครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ แล้วก็น่าเชียร์หลายคู่ทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมเลือกมา 3 คู่นะครับ คู่แรก 2 ทุ่มตรงครับ จอร์เจียจะเจอกับ เช็กแพ้มาทั้งคู่ในเกมแรกนะครับ แต่ว่าจอร์เจียดูจะ เละเทะกว่าในวันที่เจอกับตุรกีนะครับ ซึ่งเช็กเองเนี่ยจริงๆขึ้นนำโปรตุเกสก่อนด้วยซ้ำแต่ว่ากลับมาเสีย 2 ประตูในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เลยนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ในเกมแรก ผมมองว่าเช็กเก๋ากว่าครับในเกมนี้นะครับจอร์เจียอาจจะได้ลูกสด อาจจะได้ลูกหวือหวา แต่ว่าถ้าเน้นแบบ 90 นาทีเต็มๆเนี่ย ผมว่า เช็กเองดูจะมีประสบการณ์มากกว่ากับการเล่นในรายการนี้นะครับ แล้วก็ น้องใหม่อย่างจอร์เจียอาจจะต้องเจอกับความผิดหวังอีกครั้งในเกมนี้ เพราะว่าทีเด็ดของเช็กหลาย ๆ คนก็ถือว่าอันตรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแพทริกชิกหรือว่าพวก มิดฟิลด์อย่างลูคัสโปรโวสที่เป็นคนยิงประตูในเกมล่าสุดนะครับ ก็ยังชอบจึงเชื่อว่าเช็คดีพอที่จะชนะ จอร์เจียได้ในความที่พวกเขาเก๋ากว่า แล้วก็เป็นระบบมากกว่านะครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่เช็คนะครับ ส่วนคู่กลางดึกนะครับตุรกีจะเจอกับโปรตุเกส ชนะมาทั้งคู่ในเกมแรก แต่ผมกลับมองว่าตุรกีเนี่ย เขาเจอกับจอร์เจียที่ดูจะมีแบบใหม่มากนะครับกับการเล่นในทัวร์นาเมนต์รอบสุดท้ายของยูโรแบบนี้นะครับมาเจอกับโปรตุเกสที่เก๋าๆกว่า ผมยังเชื่อว่าโปรตุเกสเร่งเครื่องขึ้นง่ายนะครับถ้าเกิดใครได้ดูเกมที่แล้วจะเห็นว่ามิติในเกมรุกค่อนข้างจะจัดจ้านมากแล้ว ปรับลงมาได้ตลอดนะครับ ต่อให้คริสเตียโนโรนัลโดหรือราฟาเอลเลอาเล่นไม่ดีก็ยังมีพวกเปโดเนโตเดียโกโชตาพวกนี้มาสอดแทรกได้ แล้ว ตุรกีที่มีเด็กเยอะอาจจะไม่สามารถต้านทานกับความเก๋าของโปรตุเกสเนี่ยที่มักจะเข้ารอบลึกๆในรายการนี้ได้ คู่นี้ผมชอบไปที่โปรตุเกสนะครับ ปิดท้ายที่เกมคู่ระหว่างเบลเยียมนะครับ วันนี้เจอกับโรเมเนีย เบลเยียมเองเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขา พลาดท่าอย่างมากนะครับในเกมแรกนะครับที่แพ้สโลวาเกียมาเกมนี้ต้องกลับมาเร่งเครื่องแล้วเจอกับโรเมเนียที่ชนะยูเครนมา 3-0 ผมมองว่าที่โรเมเนียชนะได้เนี่ยเป็นเพราะว่ายูเครนไม่ดีมากๆมากกว่านะครับแล้วเกมนี้เนี่ยน่าจะได้เวลากลับมาดีของเบลเยียมแล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยมีหลายคนจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับอย่างพวกแอ็กเซลวิเซลนะครับหรือว่าชาดิคาเลทาเร่ก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงได้นะครับเพราะว่า เกมแรกเนี่ยมีผู้เล่นหลายคนที่ของเบลเยียมที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะทีเดียว เจอกับโรเมเนียที่ผมว่ายังมีผู้เล่นหน้าใหม่อยู่เยอะมากนะครับ อาจจะตื่นกลัวนะครับกับเกมแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเบลเยียมก็คงต้องเดินหน้าบุกเต็มที่แล้วคู่นี้ มันก็สลับกันแพ้สลับกันชนะมานะครับแต่ผมว่าโรเมเนียค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็เกมที่แล้วมันเจอของง่ายไปคราวนี้น่าจะเจอของแข็งจริงๆและผมชอบเบลเยียมมากกว่า ให้ไปที่เชื่อว่าเบลเยียมน่าชนะครับ ดูว่าจะมีแบบชนะขาดเพื่อทวงประตูแบบลูกได้เสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ3คู่เลือกมาสำหรับเพจลูกหนังวาไรตี้นะครับเชียร์ เช็คเชียร์โปรตุเกสแล้วก็เชียร์เบลเยียมครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ